สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport GT Plus สีดำ คันนี้ราคา 1,353,000 บาท วันนี้นะครับเราก็จะพามาชม Pajero Sport คันนี้นะครับ ว่ามีแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีชุดสเกิร์ต Sport Rider M นะครับ มีไฟ LED ด้วยนะ ตรงนี้ กระจังหน้า wrap สีดำนะครับ ตัว C wrap ดำตรงนี้ แล้วก็ครอบไฟหน้าครับ สีดำคันนี้แต่งเป็นสีดำดุทั้งคันนะครับ ตัวอักษรฝากระโปรง Pajero Sport มาที่ด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะมีซุ้มล้อสีดำชุดสเกิร์ตข้าง พร้อมกับข้างประตูนะครับ ด้านหลังก็จะมีซุ้มล้อ ดำฟิล์มดำ ด้านหลังนะครับ ชุดสเกิร์ต แล้วก็มีครอบไฟท้ายสีดำนะ ตรงกลางก็จะมี ตัวอักษร Pajero Sport แปะให้ นะ คันนี้ แต่งดำทั้งคัน ใครชอบแบบนี้สไตล์ดำดุ ทักเข้ามาได้ครับ มาที่ภายในนะครับ ภายในก็จะมีเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะ ด้านคนขับนะครับ จะเป็นปรับไฟฟ้า มีปุ่ม Push Start พวงมาลัย Multi Function มี Cruise Control แล้วก็มีกล้องมองภาพรอบคันนะครับ คันนี้จะเป็น เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด เบรกออโต้โฮครับ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้จะมี Wireless Charge นะครับ แล้วก็มีช่อง USB 2 ช่องและ HDMI Air Auto นะครับ แล้วก็ จอ สัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android นะครับ เข้ามาที่แถวที่ 2 นะครับ ห้องผู้โดยสาร กว้างขวางนั่งสบายนะครับ มาพร้อมกับ จอเพดานขนาด 12 นิ้วนะครับ และช่องลมแอร์สองฝั่ง ตรงกลางนะครับก็จะมีช่องชาร์จไฟ USB ครับ 1 ตำแหน่ง ตรงนี้ แล้วก็มีช่องไฟปลั๊กไฟบ้านนะครับ 150 วัตต์ 1 ตำแหน่ง นี่ มาที่ด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้ก็จะมา กับประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ด้านในวางของได้พับเบาะได้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นนะครับ สามารถติดต่อเรามาได้ที่ เบอร์โทร เพจ Facebook Line ตามด้านล่างนี้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่อยากมาทดลองขับมาชมรถคันเป็นๆสัมผัสด้วยตนเองนะครับ สามารถมาได้ที่ Mitsu Republic นะครับ โชว์รูมเราอยู่ใกล้กับม.กรุงเทพนะครับ ตรงข้ามกับเชียงกงรังสิตนะครับ ฝ่ายขายของเรานะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ